สำหรับ part ของหนังสือเล่มนี้ถ้าจะแบ่งเป็นหลักๆน่าจะแบ่งเป็นทั้งหมดทั้งหมดสามส่วนก็คือส่วนแรกจะพูดถึงประโยชน์ว่าทำไมเราต้องอ่านหนังสืออ่านไป forward ส่วนบทที่สองเนี่ยก็จะพูดถึง วิธีการหรือว่าเคล็ดลับอ่านอย่างไรให้มันมีคุณภาพไม่ใช่อ่านเร็วนะเขาไม่ได้เน้นอ่านเร็วแต่ว่าเขาเน้นให้อ่านให้มีคุณภาพอ่านคุณภาพคืออะไรคืออ่านแล้วสามารถที่จะจดจำเนื้อหาแล้วเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะในชีวิตประจำวันหรือในหน้าที่การงานอะไรก็ตามแต่ส่วนใน part สุดท้ายจะพูดถึง เคล็ดลับต่างๆในการเลือกซื้ออีบุ๊ก หรือว่าหนังสือในร้านยังไงนะทีนี้เนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือบทที่หนึ่งก่อนนะแล้วกันในส่วนที่หนึ่งจะพูดถึงประโยชน์ของมันก่อนประโยชน์เนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลายข้อแต่ที่ ที่ครูจับมาได้นะคือแรกเลยเขาบอกว่าการอ่านหนังสือมันให้ความรู้ซึ่งความรู้มันจะแตกต่างกับข้อมูลที่เราหาได้ในอินเทอร์เน็ตเพราะบางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเราหาจากอินเทอร์เน็ตได้แต่เราจะเห็นว่าข้อมูลหรือว่า data information นะเขาใช้คำนั้น data หรือว่า information ในอินเทอร์เน็ตมันมาเป็นเป็นก้อนๆเป็นชั้งๆไม่ได้ปะติดปะต่อแต่ถ้าเราอ่านหนังสือ once ปุ๊บเราจะได้ความรู้เป็นเรื่องเป็นราวมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนมีสาระสำคัญที่กลั่นกรองแล้วและหนังสือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นนิรันดร์มากกว่าข้อมูลข้อมูลจากในข่าวอะไรแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวปีนึงผ่านไปมันก็ไม่อัปเดตมัน obsolete ไปแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเนี่ยน่าสนใจมากพอมาได้อ่านเล่มนี้คือเขาบอกว่า ถ้าเราอ่านหนังสือปุ๊บเนี่ยเราจะมีเวลาเพิ่มขึ้นเนื่องจากมันทำให้เราไม่เสียเวลามานั่งมางุมมาลาตาแบบว่าเสียเวลาแก้ไขสมมติเรามีปัญหาชีวิตอกหักถังแตกเป็นหนี้อะไรเงี้ยถ้าเรานั่งคิดเอาชีนก่ายหน้าผากอย่างเงี้ยมันก็คิดสระตะไม่ได้สักทีแต่ถ้าเราปึ๊บเดินเข้าไปในร้านหนังสือหรือว่าดาวน์โหลดอีบุ๊กมาอ่านปุ๊บเนี่ยมันไม่เสียเวลานะเพราะว่าทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือปุ๊บจะได้เห็นวิธีแก้ไขปัญหาจากคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนหรือมีประสบการณ์เขาก็จะกลั่นกรองออกมาเป็นหนังสือให้พวกเราอ่านดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีเวลามากขึ้นในการไปทำอย่างอื่นใน you know อันแรก อันแรกอันที่สองผ่านไปอันที่สองคือเราจะมีทักษะในการทำงานแล้วเราก็จะมีความพร้อมมากกว่าคู่แข่งคือเหมือนกับว่าอันนี้เขาจะเปรียบเทียบว่าเราเหมือนมีมีวัตถุดิบอยู่ในมือที่เรารู้จักดีอยู่แล้วเหมือนรายการอะไรนะเชฟกระทะเหล็กใช่ป่ะเชฟ Iron Chef อย่างเงี้ยที่เขาสามารถทำอาหาร fine dining ได้รวดเร็วภายใน สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอย่างเงี้ยเพราะเขารู้จักวัตถุดิบอันนั้นดีอยู่แล้วเหมือนกับเราเวลาเราไปทำงานถ้าเราอยากชนะคู่แข่งเราต้องมีความพร้อมมีมีความมั่นใจยกมือฉับๆโอเคเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้ต้องทำยังไงเรามองเห็นภาพทันทีเราเห็นเป็นฉากๆเลยไม่ใช่ไปขอเวลาอ๋อนายคะขอเวลาไปศึกษาก่อนสามวันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราเสียเปรียบคู่แข่งขันหนึ่งคือทักษะด้านภาษาในโลกปัจจุบันนี้เราอยู่ในโลกของเขาเรียกว่าอะไร information technology เรื่องของการภาษาการใช้ภาษาติดต่อสื่อสารเป็นเรื่องที่จำเป็น skill ที่ทุกคนต้องมีหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลทาง ไลน์ อีเมล Facebook ล้วนแต่ผ่านมาจากสมองการคิดการกรองการเขียนเขียนออกมาทั้งสิ้นการที่เราจะเขียนข้อความ message อะไรออกมาได้ดีมันล้วนได้มาจากความรู้หรือว่า information ต่างๆที่เราอ่านหนังสือแล้วเราก็จะมีคำพูดคำจาที่มันคมคายกว่าคนอื่นนะคือว่าเรามีคลังศัพท์มากกว่าคนอื่นนั่นเองนะโอเคอ่าทีนี้เนี่ยคนเขียนเนี่ยเขาเป็นจิตแพทย์ใช่ไหมมันก็จะมีคำศัพท์เฉพาะทางเยอะเช่น amygdala hippocampus basal ganglia มาพูดถึง amygdala ก่อน amygdala เขาบอกว่ามันสอดคล้องยังไงกับเรื่องของการอ่านหนังสือเหรอมันบอกว่าจะตื่นตัวเมื่อมนุษย์รู้สึกกังวลนะเออแล้วก็ amygdala ถูกกระตุ้นบ่อยๆเนี่ยจะพัฒนาการเป็นเอ่อโรคจิตขึ้นมาได้นะ งานบางทีถ้า amygdala ของเราถูกกระตุ้นมากๆจนเราเครียดจัดอย่างเงี้ยแล้วเราไม่รู้จะปรึกษาใครบางทีเราอาจจะอายหรือเราเป็นคน introvert ไม่มีเพื่อนก็ตามแต่นะเราไปหยิบหนังสือมาสักเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนั้นอาจจะเข้าใจเรามากกว่าคนซะอีก แล้วก็มันจะเป็นสัญญาณภาษามันเหมือนกับปลอบใจเราไปในตัวแล้วมันก็ทำให้เราหายเครียดได้ ก็พอยที่สำคัญคือพูดถึงเรื่องสารสื่อประสาทหรือเราเรียกว่าฮอร์โมนอะไรพวกนั้นนั่นแหละก็มีโดพามีนอะดรีนาลีนเอนโดรฟินและออกซิโทซินอยากรู้ไปอ่านเพิ่มเติมแต่ไอ้สี่ตัวนี้นะโดพามีนเป็นสารแห่งความสุขอะดรีนาลีนเวลาตื่นเต้นเอนโดรฟินมีความสุขใช่ไหม ออกซิโทซินคือสารแห่งความสัมพันธ์คือพวกนี้นะ ถ้าเราอ่านเวลาเราเรามีสารสื่อประสาทพวกนี้หลั่งออกมามันจะทำให้การจดจำเนื้อหานั้นน่ะเป็นไปได้ด้วยดีดังนั้นเนี่ย คนเขียนเขาก็จะ encourage ให้เวลาเราอ่านเราต้องรู้สึกสนุกมีความสุขกับมันอย่างนี้นะยิ่งมีโดพามีนออกมามากๆเราจะยิ่งรู้สึกจำได้ดังนั้น ก็เหมือนกับภาษิตที่บอกว่า ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนเวลาเราตื่นเต้น excite กับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อ่านอ่านมันให้จบไปเลยได้หนังสือมาปุ๊บซื้อมาจากงานหนังสือปั๊บอย่างเงี้ยไม่ต้องซื้อเยอะหรอกเอาเล่มที่มันจำเป็นกับชีวิตพอเนาะแล้วเรามีความรู้สึกแบบว่าอุ้ยตายแล้วอยากอ่านมากกระตือรือร้นอ่ะคือสารโดพามีนอย่างเงี้ยออกมาปุ๊บเราก็รีบอ่านอ่านให้มันจบไปเลย มีเทคนิคอื่นๆที่บางคนอาจจะใช้อยู่แล้ว อย่างเช่นพวกใช้ปากกาไฮไลท์เน้นข้อความนะ อย่างครูเนี่ยอ่านไปก็จะเน้นไปขีดเขียนไปเยอะแยะไปหมดหลากหลายสีนะ นอกจากอ่านแล้วไม่ง่วงเลยยิ่งสนุกด้วยนะ เหมือนทำงานศิลปะไปในตัวแล้วก็ไฮไลท์ขีดเส้นใต้ สิบแปด ล้านเส้นในหน้าที่เราชอบหรือว่าคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับชีวิตอย่างเงี้ยพอเรากลับมาอ่านอีกเราก็ไปดูแค่เฉพาะไฮไลท์คือทำง่ายๆเหมือนตอนที่เราเรียนหนังสือมัธยมหรือว่าที่มหาลัยแหละเราก็ต้องขีดเส้นใต้ไฮไลท์จดในสิ่งที่สำคัญและทำ short note อ่ะเสร็จแล้วสิ่งที่จะจำได้ดีที่สุดนะคิดว่าตรงนี้เป็น main idea ของเรื่องนี้เลยคือเรื่องของการเวลาเราอ่านมันเป็น input เราต้องสร้าง output ด้วยโอเค output ก็อย่างเงี้ยเหมือนที่ครูมานั่งรีวิวบางส่วนให้ฟังเราก็อาจจะไปเขียนบล็อกหรือเขียนลงไดอารี่เราหรือไปเล่าให้ชาวบ้านฟังอย่างเงี้ยสรุปสาระสำคัญของเรื่องแกนหลักของเรื่องนี้คืออะไรนั่นแหละมันก็จะทำให้เราจำได้ไม่ลืมแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตามยิ่งถ้าเรามีฮอร์โมนพวกโดพามีนประกอบด้วยเนี่ยนะมันจะยิ่งดียิ่งขึ้นยิ่งทำให้เราจดจำในขณะเดียวกันอีฮอร์โมนแห่งความเครียดอะดรีนาลีนอะไรอย่างเงี้ยนะที่หลั่งออกมาเยอะๆเวลาเราแบบว่า เราช็อกอย่างเงี้ยจะมีอะดรีนาลีนออกมาเยอะใช่ไหมโอเคนั่นแหละมันก็ทำให้เราจดจำได้ไม่ลืมเหมือนกันนะจะบอกให้แต่ว่า เราสร้างสารสื่อประสาทโดพามีนดีกว่าดีกว่าที่จะสร้างพวกสารแห่งความเครียดอะดรีนาลีนอะไรพวกนั้นนะโอเคเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ ที่เราจำได้ก็คืออย่างเช่นประสบการณ์หรืออดีตอันร้าวรานเราคงไม่อยากจำอะไรอย่างนั้นหรอกเนาะ